ระหว่างกรุงเทพและบ้านเกิดของเขาในอเมริกาว่า มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจเป็นอย่างมาก
หนุ่มเมกางงเมื่อได้เห็นประเทศไทยเจริญกว่าบ้านเขา สบายดีสบายดีครับกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้เนาะครับมื้อนี้เอาละครับมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้บ่าวเอิร์กก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเนาะก่อนเข้ามาบ่าวเอิร์กฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องก็คือวันนี้เนาะบ่าวเอิร์กสิมาพา เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะไปอ่านคอมเมนต์นำกันแล้วก็ไปฟังคอมเมนต์เนาะ ที่ว่าหนุ่มเมกาเพิ่นได้เข้ามาเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเพิ่นได้เห็นความเจริญของประเทศไทยเนาะเอาเนาะครับพี่น้องว่าคลิปจะเป็นจังไดเนาะพร้อมแล้วเราไปรับไปชมคลิปกันก่อนแล้วจึงมาสรุปนำหลังนะครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ Let's go.
ระหว่างกรุงเทพและบ้านเกิดของเขาในอเมริกาว่า มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจเป็นอย่างมาก ในกรุงเทพเขตที่เขาไปนั้น แทบจะไม่เห็นขยะแม้แต่ชิ้นเดียว และระบบขนส่งสาธารณะของกรุงเทพนั้น ทั้งสะอาดและทันสมัยมากเลยทีเดียว ซึ่งมันก็แตกต่างจากที่บ้านของเขาในอเมริกาเป็นอย่างมาก โดยชายชาวอเมริกันคนนี้ได้บอกว่า ที่บ้านของเขาในอเมริกานั้น บรรยากาศร่มรื่นมีต้นไม้เยอะ แต่แทบจะไม่มีรถวิ่งผ่านเลย แต่ในกรุงเทพนั้น ถนนเต็มไปด้วยการจราจรที่พลุกพล่าน และผู้คนเดินขายของขายอาหาร ดูแล้วครึกครื้นและวุ่นวายกันอีกด้วย และเขาได้พูดถึงห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเมืองของเขา และเขาได้พูดว่าตอนนี้ในห้างเหมือนมีสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้น แต่ก็ไม่มีใครสนใจเลย และนอกเหนือจากนั้นไม่มีใครอยู่ที่ห้างนี้ มีแต่ความว่างเปล่าเยอะมาก และเมื่อเทียบกับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ที่มีผู้คนมาขายของกันเต็มห้าง โดยไม่มีห้องว่างเลย เต็มห้างไปหมด และห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพแห่งนี้ เชื่อมกับระบบขนส่งสาธารณะทำให้สะดวกเป็นอย่างมาก และต่อไปเขาได้พูดถึงอาหารของทั้งสองที่ว่า อาหารที่บ้านของเขานั้น ตัวเลือกร้านอาหารมีน้อยมาก และไม่มีเซเว่น มีเพียงแมคโดนัลด์ เค เอฟ ซี และก็ไม่มีอาหารริมทางเลย ต้องกินแต่อาหารในบ้านเป็นส่วนมาก เมื่อเทียบกับในกรุงเทพนั้นจะมีเซเว่นอยู่ทุกที่ เดินไปไหนก็เจอแต่เซเว่น และร้านอาหารมีให้เลือกหลายร้านและหลากหลายมาก เขายังได้พูดเปรียบเทียบการเดินทางทั้งสองเมืองว่า ระบบขนส่งสาธารณะที่บ้านของเขานั้น หากคุณจะต้องเดินทางด้วยรถเมล์ไปที่อื่น ต้องมารอรถเมล์ในจุดที่กำหนดไว้ให้เท่านั้น และต้องรอทุกๆหนึ่งชั่วโมง และบางทีก็มาทุกๆสามสิบนาที ที่บ้านของเขานั้น ถ้าจะไปที่ไหนสักแห่ง ต้องมาให้พอดีกับเวลา เพื่อที่จะได้ทันรถเมล์ และถ้ามาคลาดเคลื่อนก็ต้องรอไปอีกหนึ่งชั่วโมง ซึ่งเป็นการเสียเวลา และเมื่อเทียบกับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ในกรุงเทพ ซึ่งมีทางเดินแยกไปหลากหลายสถานี และถ้าเกิดไม่นั่ง บี ที เอส ก็จะมี เอ็ม อาร์ ที รถไฟใต้ดิน สามารถเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะได้ ซึ่งสะดวกสบายมาก และเขายังได้บอกอีกว่าที่อเมริกาแถวบ้านของเขานั้น คนจะพลุกพล่านมาก เพราะว่ามีสวนสัตว์ และอาคารที่ทำงาน และเขาได้พาเดินไปดูที่ถนนตามพื้นนั้น ซึ่งมีขยะและหญ้าที่ไม่ตัด มีขยะแทบจะทุกที่ และไม่มีใครสนใจเลย ขยะเยอะมาก เขายังบอกอีกนะครับว่าเมื่อเทียบกับในกรุงเทพในแยกที่คนพลุกพล่านที่สุดนั้น ไม่มีขยะบนพื้นดินเลย เขาทึ่งเป็นอย่างมาก แล้วเขาได้พูดขึ้นมาว่า แล้วถังขยะไปอยู่ที่ไหนหมด ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ในเขตเมืองของกรุงเทพนั้น ในเวลากลางวัน จะมีพนักงานคอยเก็บกวาดขยะอยู่ตลอดเวลา ทำให้เขาไม่เห็นขยะบนพื้นนั่นเองนะครับ และเขายังได้บอกอีกนะครับว่า ถ้าหากคุณต้องการซื้อผลไม้ที่อเมริกา คุณต้องไปซื้อที่ร้านของชำเท่านั้น ไม่มีทางเลือกอื่น เพราะไม่มีผลไม้อยู่ข้างถนนเหมือนที่ประเทศไทย และเขาได้พูดถึงลูกทับทิมว่า ทับทิมลูกนี้ราคาอยู่ที่ ห้า เหรียญสหรัฐ หรือราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้าหากต้องการกินน้ำผลไม้ที่นี่ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ด เหรียญสหรัฐ หรือราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เขายังบอกอีกนะครับว่า ขนาดแก้วมังกรที่ไม่สดเลย ราคายังอยู่ที่ ห้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เมื่อเทียบกับในกรุงเทพนั้น ร้านผลไม้ในกรุงเทพ ซึ่งหาได้ทุกที่ได้กินแบบสดๆฉ่ำๆ ในราคาเพียงแค่ สาม เหรียญสหรัฐ และได้ถึง สาม ถุงอีกด้วย และหลังจากนั้นเขาก็ได้พูดเปรียบเทียบตึกต่างๆของทั้งสองที่ว่า ถ้าหากเป็นแถวบ้านของเขานั้น ตึกสูง ยี่สิบเอ็ด ชั้น ไม่มีจุดชมวิวไม่มีอะไรเลย เป็นแค่อพาร์ตเมนต์ธรรมดาธรรมดา และเมื่อเทียบกับในกรุงเทพ ตึกอาคารที่สูงที่สุด ซึ่งมีที่ให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปชมบรรยากาศรอบๆในกรุงเทพได้ มันก็แตกต่างกันมากเลยทีเดียว และในตอนสุดท้ายเขาได้บอกว่า หลังจากที่เขาได้มาเห็นและได้มาสัมผัสกับกรุงเทพด้วยตนเองแล้วเขาบอกว่า กรุงเทพเป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลก ทั้งระบบขนส่งสาธารณะ ผลไม้ อาหาร และค่าครองชีพยังต่ำกว่าที่อเมริกาเป็นอย่างมาก และเขาก็ยังชอบกรุงเทพของประเทศไทยมากกว่าที่อื่นอีกด้วย เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันดูว่า ชาวเน็ตจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าจากใจคนเคยย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ถึงจะเป็นเมืองใหญ่แต่บรรยากาศไม่เหมือนเมืองไทยจริงๆ มันเงียบเหงาไม่มีชีวิตชีวา ตอนอยู่เมืองนอกคิดถึงเมืองไทยทุกวัน จนในที่สุดตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่ไทยถาวร คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าผมติดตามคุณและคอยให้กำลังใจคุณ เพราะคุณมีความฝันและมีความตั้งใจที่ดี คลิปนี้คุณก็ทำมันได้ดีและน่าสนใจ เมื่อดูจนจบผมประทับใจกับความรักที่คุณมีให้กรุงเทพ ประเทศไทยเราก็มีปัญหาหลายอย่างที่รอการแก้ไข แต่สิ่งที่คนไทยให้ความสำคัญมากที่สุด คือนักท่องเที่ยว เราคนไทยรักคนที่มาเที่ยวประเทศของเราในฐานะผู้มาเยือน คนไทยจะทำทุกอย่างด้วยความรักและความตั้งใจดี เพราะพวกคุณคือคนพิเศษสำหรับพวกเราเสมอ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันเป็นคนไทย ฉันไม่มั่นใจกับจุดทิ้งขยะ เรามีขยะมากมายบนทางเท้าเช่นกัน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าเข้าใจแล้วประเทศไทย ถึงแม้จะมีจุดที่ต้องปรับปรุงหลายๆ อย่าง อากาศร้อน แต่ก็เป็นประเทศที่มีชีวิตชีวา ไม่เงียบเหงา มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ทำได้เที่ยวหลากหลาย ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยก็คือคนไทยนั่นเอง คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าความร้อนในฤดูร้อนของไทยรุนแรงขึ้นทุกปี แม้แต่ชาวบ้านก็ทนไม่ไหว ฉันเห็นต้นไม้มากมายในเมืองของคุณ อากาศคงจะดี คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าการเปรียบเทียบกรุงเทพกับเมืองของคุณนั้น ไม่ยุติธรรมเลยสักนิด เมืองของคุณสงบสุขกว่า ในขณะที่กรุงเทพนั้นวุ่นวายมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าเป็นวิดีโอที่เปรียบเทียบเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าชอบวิดีโอของคุณและเข้าใจได้ในมุมมองของคุณ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าฉันเป็นคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่แสดงให้เห็นความแตกต่าง คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าแต่ฉันชอบบ้านเกิดของคุณมากกว่า เป็นสิ่งที่สวยงามและเงียบสงบมาก อากาศคงจะดีขึ้นมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมอีกรายการ พร้อมสังเกตข้อดีและข้อเสียของคุณ เป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่เห็นห้างสรรพสินค้ากำลังจะตายในอเมริกา แต่ห้างสรรพสินค้ากลับเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยและประเทศอื่น ๆ ในเอเชีย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าเป็นคลิปที่เปิดมุมมองเกี่ยวกับเมืองที่คุณเคยอยู่ และในกรุงเทพได้อย่างน่าสนใจ สิ่งที่สังเกตเห็นได้คือ ผังเมืองของอเมริกาเป็นระเบียบเรียบร้อย ทำให้ทุกอย่างเป็นระบบ และดูไม่น่าตื่นเต้นเท่ากับกรุงเทพ ถ้ามีอาหารขายข้างถนนเยอะๆ ก็คงจะน่าอยู่มากกว่านี้ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าขอบคุณที่นำเสนอประเทศไทย ในมุมมองของคุณต่อผู้คนอีกหลายคน ฉันหวังว่าคุณจะรักและคิดถึงที่นี่ เรากลับมาประเทศไทยอีกครั้ง ดูแลตัวเองด้วย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า นอกจากกรุงเทพแล้ว ยังมีทะเลไทยที่สวยราวกับอัญมณีอีกด้วย ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันคิดว่ามันไม่ยุติธรรมที่จะเปรียบเทียบกรุงเทพ ซึ่งเป็นเมืองหลวงกับบ้านเกิดของคุณ ฉันคิดว่าบ้านเกิดของคุณมีความคล้ายคลึงกับเมืองขอนแก่น ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ฉันเห็นประเด็นของคุณ แม้แต่ที่ขอนแก่น ห้างสรรพสินค้าก็ยังมีชีวิตชีวามากกว่าห้างสรรพสินค้าในบ้านเกิดของคุณ ฉันดีใจที่คุณสนุกกับเมืองของเรา ขอบคุณ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า เรามีจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอีกเยอะครับ การจัดการขยะที่ไม่ดีพอ ไม่แยกขยะจัดการให้ดีเท่าที่ควร การจัดการเรื่องทางเท้า การกำจัดความยากจนของผู้คน การส่งเสริมผู้คนให้ภาคภูมิใจในบรรพบุรุษ ที่สร้างสภาพแวดล้อมในการใช้ชีวิตอิสระแบบไทย เรายังต้องแก้ไขอีกเยอะ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าที่ประเทศคุณดูเงียบสงบ และดูเป็นธรรมชาติมาก ผมชอบมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าบ้านคุณที่มิชิแกนก็บรรยากาศดี ธรรมชาติดูเงียบสงบดีครับ แต่ก็อย่างที่คุณพูด ผมคงแย่แน่ๆ ถ้าหาของกินยากขนาดนั้น ส่วนเรื่องการเดินทางที่คุณเปรียบเทียบ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต่างชาติถึงชอบการเดินทางในกรุงเทพ ถ้างั้นคุณจะรออะไรอยู่ เก็บกระเป๋าแล้วบินมาไทยครับ ยินดีต้อนรับเสมอ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า กรุงเทพเมืองแห่งความสมบูรณ์แบบบนโลกใบนี้ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันไม่ได้ดูหมิ่นประเทศไทยหรืออะไรก็ตาม เหตุผลที่ไม่มีขยะบนท้องถนน ไม่ใช่ว่าคนไทยจะสะอาดมาก ไม่หรอก แค่ทางแยกร้อน ก็เลยไม่มีคนไทยเดินจริงๆ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ไม่แน่ใจประเด็นเปรียบเทียบความสูงของอาคาร แน่นอนว่าเมืองใหญ่ๆ จะต้องมีอาคารที่สูงกว่าเมืองเล็กๆ เมื่อฉันมาเยือนกรุงเทพครั้งแรก อาคารที่สูงที่สุดที่ฉันเห็นคือโรงแรมดุสิตธานี ซึ่งมีความสูงถึง ยี่สิบสาม ชั้น และอาคารสูงจะทำให้เมืองดีขึ้นได้อย่างไร ฉันเหนื่อยกับการพัฒนามากเกินไปทั้งหมด ปัจจุบันนนทบุรีมีอาคารที่สูงกว่ากรุงเทพในยุค แปดสิบ ฉันไม่เห็นด้วยกับหัวข้อ ถังขยะน้อยลง กรุงเทพมีปัญหาการจัดการขยะที่สำคัญ และการเสพติดพลาสติกของประเทศไม่ได้ช่วยอะไร ออกไปนอกใจกลางเมืองแล้วเดินไปตามถนน คุณจะเห็นซองบุหรี่และกระป๋องมากกว่า สองสาม ซอง การเปรียบเทียบราคาอาหารทำให้เข้าใจผิด แน่นอนว่าผลไม้เมืองร้อนจะมีราคาแพงกว่าในสหรัฐอเมริกา แต่ค่าจ้างขั้นต่ำรายชั่วโมงจะมากกว่าอัตรารายวันขั้นต่ำในประเทศไทย และอาหารหลายอย่างก็ถูกกว่าในอเมริกาเมื่อเทียบกับไทย หากคุณต้องการที่จะกินสิ่งที่คุณกินที่บ้านในประเทศไทย คุณจะต้องจ่ายเพิ่ม เช่นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ องุ่น เชอร์รี่ และอื่นๆมีราคาแพงกว่าในประเทศไทย แต่ที่นี่มีราคาแพง หากคุณเป็นคนติดชีส เตรียมพร้อมที่จะจ่ายค่าอาหารที่นี่ให้มากขึ้น โดยทั่วไปเบียร์ที่นี่ก็แพงกว่าเช่นกัน ถ้าซื้อแบบ สิบแปด แพ็คที่อเมริกา ราคาประมาณ สามสิบ บาทต่อกระป๋องครับ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าในกรุงเทพมีขยะมากมาย เพียงคุณไม่เห็นหรือไปเยี่ยมชมสถานที่นั้น ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของชาวอเมริกันที่ได้พูดเปรียบเทียบระหว่าง กรุงเทพและบ้านของเขาที่อยู่ในอเมริกา ในเรื่องของการทิ้งขยะและการเดินทางในระบบขนส่งสาธารณะ รวมถึงค่าครองชีพของทั้งสองเมืองว่ามีความแตกต่างกันอย่างมาก เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
เอาละครับพี่น้อง บ่าวเอิร์กก็ขอชื่นชมประเทศไทยเนาะที่ว่าได้มีการเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ในการที่ว่าเป็นระเบียบบ่มีขี้เหงื่อชะชายเนาะพี่น้อง แบบว่าหมากผลไม้เวลาอยากก็มีขายตามท้องถนนเนาะพี่น้อง ขายเป็นตลาดเป็นตามท้องถนน มีหลายเนาะหมากผลไม้ก็ แบบนี้แหละพี่น้อง นักท่องเที่ยวเพิ่นจั่งอยากเข้าไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ ญ้อนว่าความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะพี่น้อง อยู่ที่ประเทศไทยเนาะ สวยงามอิหยังก็งามไปเบิดเนาะพี่น้อง เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวเอิร์กขอตัวลาไปก่อนเด้อ สบายดี บ๊ายบาย